วัสดีค่ะวันนี้เราจะมานับ shopkin และก็โชว์ shopkin นะคะ เรามาดูกัน โอเค อันดับแรก จะขอนับก่อนนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบมีห้าสิบตัวนะคะเรามาดูกันว่าเป็นลายอะไร จะกล้าไปเก็บก่อน โอเคอันดับแรกก็คือลายนี้นะคะลายแบบเป็นน้องแมวด้วยเป็นแต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นกระเป๋านะคะนี่ อันต่อไปก็คือต้นไม้ น่ารักมากเลยเนาะอันนี้เป็นกอติ้งนี่นะ อันต่อไป เลมอนน่ารักมาก นะคะ เป็นเลมอนเหมือนจริงเลยแต่ว่าไม่ค่อยเหมือนจริงนะคะ เรามาดูอันต่อไปอันต่อไป โอ้โหน่ารักมากคัพเค้กรสแมวน่ารักมาก ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะคะเรามาดูอันต่อไปอีกนะคะ เทนนิสบอลนี่น่ารักมากเลยอ่ะ แบบเป็นแบบเป็นบอลสีฟ้า นั้นต่อไปอันนี้เรียกว่าอะไรนะ อาหารที่เป็นที่ตุ๊กตาหน้าตาแบบนี้น่าจะใช่นะเดี๋ยวไม่ค่อยเห็นเลยอะค่ะ อันนี้เป็นอาหารเหมือนกันนะคะ อันต่อไป ก็เป็นเอ่อต้องก็เป็นเค้กนะคะมัชลูม นี่ มัชลูมแบบ นี่นะคะ ตัวต่อไป อันต่อไปเป็น เค้กสเปนิชนะคะ น่ารักมากเป็นแบบมีพัดแบบนี้เลยนะคะ นี่น่ารักมาก อันต่อไป ก็มีเป็นแบบนี้นะกระเป๋ามาจาก ยู เค น่ารักมาก อันต่อไปก็เป็นผักนะคะ นี่ค่ะพา นี่น่ารักมาก ผักโกตินี่แบบขายเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน เออวันนี้ก็แบบคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนค่ะ มาตัวต่อไป อันต่อไปเป็นอันนี้นะคะอันนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า คือแบบเจนกินหรือเปล่าคะ อันก็สีเหมือน อันก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าคนละสีนะคะ นี่เหมือนกันเลย ทำมาตัวต่อไปกัน อันต่อไปอาร์ตนะคะ แล้วก็อันนี้คือเค้กเค้กเล็กน่ารักมากเลยอะค่ะ อันต่อไปสปาเกตตี้ <laughs> ไม่ใช่สปาเกตตี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนมาก อันต่อไปแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันต่อไปคัพเค้กอันก็เหมือนมากเลยนะเนี่ย แล้วอันนี้ก็เป็นหมวกนะคะ หมวกเหมือนแม่หมดเลย อันต่อไปก็เป็นโดนัทแมว แล้วก็เป็นมือนะคะ มือ นี่ก็เป็นแบบพวกใช้ เป็นเหมือนพัมคินมากเลยเนาะ ไม่ค่อยเหมือนแต่ว่าไม่ค่อยรู้ว่าคืออะไร อันต่อไปน่ารักมากเลยอะก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือเป็นคัพเค้กที่มีไอศครีมตกอยู่ตรงหัวเขาเลยค่ะ เขียวชมพู น่ารักมาก อันต่อไปก็เป็นหมีแบบเป็น หล่นหล่นหล่นสีเหลืองมาเลยนะคะ นี่ อันต่อไปก็เป็นกล้วยสีเขียว แล้วอันนี้ก็เป็นไวโอลิน เอ้ย กระจก อันนี้คือกระเป๋านะคะ กระเป๋ามาจากฝรั่งเศส อันก็คือ พริกนะคะเผ็ดมากเลยนะคะ อันก็คือนาฬิกาที่มาจากอิตาลี อันต่อไปก็เป็นจุเชงนะคะ หอม อันต่อไปก็ที น่ารักมากๆเลยนะคะ อันต่อไปชุด น่ารักมาก นี่ค่ะ อันต่อไปก็คือขนมปัง อันต่อไปก็คือ ไอศครีม น่ารักมากเลย เพื่อนๆเคยมีนะคะ ถ้าเคยมีกดไลค์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกอตินี่ มันก็เป็นไมโครโฟนน่าจะเหมือนไมโครโฟนนะแต่ว่าไม่ค่อยเหมือนมากเท่าไหร่ อันต่อไป ที่เป็นพริกที่เป็นไอที่น่ารักมากชอบตัวนี้อะค่ะ อันต่อไปก็เป็นแครอทแครอทนะคะน่ารักมากเลยแครอทอะเป็นแบบเอิมชอบกินแครอทอยู่แล้ว อันต่อไปหอ กริงกริงไม่ค่อยมีเสียงนะแต่ว่ามันแบบอย่างว่าที่ที่นะคะ อันต่อไปเค้กเค้กรสสตรอเบอรี่ นี่ อันต่อไปก็เป็นเกม เกมให้เล่นเกมเนาะชอบเอ็นเดอร์ชอบเล่นเกม Roblox แล้วก็ Nintendo แล้วก็ เอ่อแล้วก็แล้วก็แข่งรถนะคะนี่เอ่อเพราะว่า เอ็งเพราะว่าตอน สิบแปดปีได้ก็จะไปซื้อ Nintendo แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้อะครับมันค่อยเหมือนนะ โอเคอันต่อไป ยาสีฟันแปรงสีฟัน ต่อไปก็คือ เอ่อดินเนอร์ รองเท้า <laughs> รองเท้านะคะ อันต่อไปก็เป็นเป็ดที่มาจากทีวีนะคะ น่ารักมาก นี่คือกระเป๋านะคะนี่ ปกติก็จะเป็นแบบกระเป๋าถือเนาะแต่ว่า แบบเข่งเนาะหรือแต่ว่ามันถือแบบนี้นะคะ อันต่อไปก็เป็นกระเป๋าเป็นน่ารักน่ารักสีชมพูอันต่อไปก็เป็นนมสีเขียว อันสุดท้ายก็คืออันนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะ เริ่มต่อนะคะ เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเพื่อนๆมี shopkin ตัวไหนบ้างแล้วก็กี่อันบ้างแล้วก็ แล้วก็ชอบตัวไหนบ้างกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แต่ว่ามีอะไรบอกก่อนนะคะก็จะเลือกตัวนี้ได้เลยนะคะเลือกค่ะเลือกกันนะคะ เฮ้ยสปาเกตตี้ นะคะ ให้เลือก อีกสี่อย่าง โอ้โหโดนัท <laughs> โดนัทนะคะทุกคน อันต่อไปก็คือหนึ่งสอง โอ้โหผ่า ต่อไป โอ้โห ขนมปังนะคะไม่กี่ตัวแล้วเพิ่มอีกสองตัว เกมเย้ชอบเล่นเกมมากค่ะโอเคเพิ่มอีกสองนะคะ สปาเกตตี้น่ารักไม่ใช่ นี่จะเป็นแบบเช่นนะ อันสุดท้าย นี่ค่ะกระเป๋า ยู เค เขาเปิดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ ก็ก็กดไลค์ด้วยนะ ถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย